สวัสดีครับ สวัสดีแฟนผีทุกท่านใน channel ของกันโตน่าล่าข่าวแมนยูนะครับ สรุปข่าวแมนยูประจำวันจันทร์ที่ 22 พฤศจิกายนครับ วันนี้เรามาติดตามข่าวสารเกี่ยวข้องกับการปลดโอเลกุน่าโซชาออกจากตำแหน่งกุนซือแมนยูนะครับ และก็เป็นการมองหาคนใหม่ด้วย จะมีใครมีโอกาสเข้ามาแทนที่บ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามทุกอย่างไปพร้อมกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นฝากเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกด sub ให้ผมด้วยกันโตน่าล่าข่าวแมนยูครับ และก็ขอบคุณสปอนเซอร์ยักษ์ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนผมในการทำคลิปนี้นะครับ ใครสนใจ add ไปที่ไลน์นี้ได้เลย มาจากกันโตน่าลุ้นรับเสื้อฟรีนะครับ 20 ท่านแรกก็จะได้สกรีนเสื้อด้วยนะครับผมก็รายละเอียดสอบถามในไลน์นี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์เป็นกระเบนเหน็บด้วยนะครับ แก้อาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ และก็ยาธาตุจอมทองในการแก้อาการกรดไหลย้อนนะครับ รวมไปถึง INS ครับ มากกว่าเสื้อยืดธรรมดาต้อง INS เลยนะฮะ ใครจะใส่ทำงานหรือว่าอยู่บ้านก็สบายดูดีได้ทุกวันครับ เพียงตัวละ 129 บาท พิเศษเพียงสั่งซื้อสินค้าครบ 5 ตัว แจ้งโค้ดกันโตน่าลุ้นรับเสื้อแข่งชุดเหย้าของโรนัลโดของแท้เลยนะครับ ประกาศผลรางวัลวันที่ 25 ธันวาคมนี้จัดกันไปได้เลยนะครับ ก็เป็นอันจบช่วงเวลา 3 ปีกับสโมสรแล้วเรียบร้อยครับสำหรับโอเลกุน่าโซชาในฐานะกุนซือของแมนยูสุดท้ายก็ประกาศอย่างเป็นทางการแยกทางกันด้วยดีนะครับโดยสโมสรก็กล่าวขอบคุณต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่โซชาทำเพื่อทีมมาตลอด 3 ปีนะครับและทุกคนก็ยังคงจะคิดถึงและก็พร้อมจะต้อนรับเขาที่บ้านแห่งนี้เสมอในฐานะของตำนานแมนยูนะครับก็อย่างที่บอกไว้ครับว่าจะมีการประกาศช่วงบ่ายๆเย็นๆของบ้านเรา แล้วก็มาจริงๆนะเมื่อวานนี้ 5:30 เป๊ะๆสโมสรก็ประกาศ Official ทันทีนะครับโซชาก็พ้นจากตำแหน่งกุนซืออย่างเป็นทางการแล้วเรียบร้อย ซึ่งตัวโซชาเองก็ให้สัมภาษณ์ส่งท้ายเอาไว้ด้วยนะครับระหว่างสัมภาษณ์ก็มีน้ำตาซึมเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าคุณรู้ดีว่าสโมสรมีความหมายอย่างไรกับผมและอะไรที่ทำให้ผมเนี่ยอยากจะประสบความสำเร็จที่นี่เพื่อสโมสรเพื่อแฟนๆเพื่อนักเตะเพื่อทีมสตาฟผมอยากจะให้เราก้าวหน้าไปอีกหนึ่งขั้นเพื่อลุ้นแชมป์ลีกคว้าถ้วยรางวัลต่างๆทุกคนเนี่ยรู้ว่าผมเนี่ยทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้กับสโมสรสโมสรแห่งนี้มีความหมายอย่างมากสำหรับผมและด้วยความร่วมมือต่างๆมันเป็นการจับคู่ partner กันที่ดีแต่น่าเสียดายที่ผมไม่สามารถได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการและมันถึงเวลาแล้วที่ผมต้องหลีกทางไปผมภูมิใจมากๆอยู่แล้วที่ได้เข้ามาทำงานตรงนี้มันเป็นสิ่งที่คนทำอาชีพอย่างเราเนี่ยฝันกันเอาไว้เป็นนักเตะแล้วก็ก้าวขึ้นมาเป็นโค้ชทีมสำรองต่อมาจนถึงการเป็นผู้จัดการทีมชุดใหญ่มันยอดเยี่ยมมากตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาทีสุดท้ายผมอยากจะขอบคุณลูกทีมทุกคนนับตั้งแต่ผมมาที่นี่พวกเขาเนี่ยดีกับผมมากๆพวกเขาคือสุดยอดนักเตะสุดยอดคนเลยแหละบางคนก็ย้ายเข้ามาบางคนก็ย้ายออกไปแต่ผมสนุกในการทำงานกับพวกเขาทุกๆคนสิ่งแรกผมอยากจะขอขอบคุณบอร์ดบริหารที่ให้โอกาสผมเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้และเชื่อในตัวผมมาตลอดว่าผมจะสามารถพาสโมสรไปข้างหน้าได้และผมก็หวังว่าสิ่งที่ผมทำไว้ในวันนี้มันจะดีกว่าตอนวันที่ผมเข้ามานะ ผมได้พบเพื่อนใหม่มากมาย แฟนบอลก็ยอดเยี่ยม สุดยอดในทุกๆด้าน และเราคงจะได้เจอกันอีกในอนาคตนะครับโซชาก็กล่าวอำลาเอาไว้ นอกจากนั้นโซชาก็พูดถึงตัวแทนที่จะเข้ามารับงานต่อช่วงสั้นๆด้วยนะครับ โซชาบอกว่าไมเคิลคาริกจะคุมทีมพบกับ บียาร์เรอัลในเกมถัดไป ซึ่งเขาเป็นคนที่ผมเนี่ยให้ความเคารพอย่างมาก ผมรักเขามาก และเขาเป็นคนที่เยี่ยมยอด พวกเขาจะทำได้ดีแน่ๆ ผมมั่นใจ ผมจะคอยมองดูไกลๆ และก็ให้กำลังใจอย่างเต็มที่นะฮะ ซึ่งโซชาก็มีน้ำตาซึมนิดๆเหมือนกันระหว่างที่พูดบทสุดท้ายก่อนจะจบบทสัมภาษณ์นะครับ ก็ด้วยความผูกพันกับสโมสรนี่แหละ นี่ก็เป็นงานที่เขารักมากๆงานหนึ่งในชีวิตนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันต้องจบลงแล้วด้วยผลงานที่มันก็ไม่ค่อยจะสู้ดี จากนั้นเราก็จะได้เห็นภาพที่เป็นไวรัลกันในอินเทอร์เน็ตนะครับ นี่ก็ว่ามีแฟนบอลรายหนึ่งที่ไปดักรอโซชาหลังจากถูกปลดนะครับที่หน้าสนามซ้อมแคริงตันเพื่อไม่ได้อะไรมากนะครับ ขอแค่เข้าไปกอดแล้วก็ขอถ่ายรูปเป็นการส่งท้าย คือตอนที่เขาคุมทีมเนี่ยผลงานอาจจะไม่ดีก็จริงนะครับ เราอาจจะมีอารมณ์หงุดหงิดบ้างแหละในช่วงท้าย มีอารมณ์อยากจะให้ปลดโค้ชและเพราะว่าผลงานมันมีแต่ดิ่งลง แต่พอถึงเวลาจริงครับ ก็ใจหายอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะนะแกก็เป็นคนที่ nice กับทุกคนเลย เป็นคนที่น่ารักกับทุกๆคนที่อยู่รอบข้างนะครับ แล้วก็พยายามเต็มที่ในการพัฒนาสโมสร ก็เป็นบุคลากรที่เชื่อแหละว่าไม่น่าจะมีใครเกลียดได้ลงนะครับ โอเลกุนาโซชา ก็ยังคงเป็นคนที่น่าจดจำต่อไป มาดูที่ IG นักเตะกันบ้างครับว่าแต่ละคนโพสต์อำลาโซชาอย่างไรบ้าง มาดูที่ป็อกบานะครับ เป็น IG Story ก็บอกว่า all the best boss thanks for all the good moments นะครับ ก็ประมาณว่าขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่เป็นสิ่งดีๆ ที่ได้เดินทางมาร่วมกันบรูโน่ แฟร์นันด์สครับ ก็โหพูดยาวเลย บอกว่าก็ถ้าเกิดจะโทษสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับทีมเนี่ยต้องโทษทุกคนนะ ไม่ได้โทษไปแค่ที่โซชาคนเดียว แต่เขาก็ดีใจที่โซชาเนี่ยเชื่อในตัวเขาและให้โอกาสเขาในการทำงานเพื่อสโมสรมาตลอดนะครับ โอ้โห บรูโน่เนี่ยแจ้งเกิดเพราะโซชาเต็มๆนะครับ ก็ขออวยพรให้โซชาโชคดีกับทั้งชีวิตครอบครัวแล้วก็ชีวิตการงานนะครับ บรูโน่กล่าวเอาไว้ แม็กควายครับ ก็บอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เซ็นผมเข้ามาร่วมทีมที่ดีที่สุดในโลก ให้โอกาสผมได้เป็นกัปตันทีม ซึ่งเป็นเกียรติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและในวงการฟุตบอลนะครับ ก็เป็นความเคารพอย่างใหญ่ยิ่งที่จะมีส่งต่อถึงโซชา อันนี้ก็เป็นแม็กควายที่โพสต์เอาไว้ใน IG นะครับ แล้วก็เฟร็ดด้วยโพสต์เอาไว้สั้นๆครับ บอกว่า respect thanks for everything นะครับ ก็ชาบูโซชาขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างนะครับ ก็ผ่านพ้นไปนี่คือตัวหลักๆ 4 คนที่เอามาฝากกัน จริงๆมีหลายคนมากนะครับ ที่โพสต์เกี่ยวกับโซชา ไม่ว่าจะเป็นนักเตะเก่า นักเตะดาวรุ่งที่เคยได้รับโอกาสจากเขานะครับ แล้วก็พวกเพื่อนๆในยุค Class of 92 เหมือนกันนะ โอเค คือแกก็ได้สร้างทีมพอสมควรนะครับให้โอกาสดาวรุ่งไปก็หลายคนแค่ว่าในช่วงหลังเนี่ยคือทุ่มเงินไปหนักในการเสริมทัพแต่ผลลัพธ์มันยังออกมาไม่ดีพอนะครับก็เลยต้องโดนปลดไปในที่สุดและนี่คือผลงานโดยรวมของโซชาตั้งแต่อยู่กับแมนยูมาในฐานะกุนซือนะครับก็เป็นกุนซือที่อยู่กับแมนยูมายาวนานที่สุดหลังจากยุคเซอร์เล็กซ์วางมือไปก็ยาวนานกว่าเดวิดมอยส์นานกว่าฟันเกาแล้วก็นานกว่ามูรินโญ่นะครับคุมทีมไป168เกมชนะ92เสมอ35แพ้41นะครับ ก็แน่นอนแหละจุดที่ต่างจากกุนซือคนก่อนหน้าเนี่ยที่ผ่านมา 2-3 คนก็คือแกไม่มีถ้วยแชมป์ติดไม้ติดมือออกไปนะครับใกล้เคียงที่สุดก็จะเป็นรองนะเป็นที่2ของพรีเมียร์ลีกซีซั่นก่อนครับแล้วก็ได้เข้าชิงยูโรป้ากับฝั่งบียาร์เรอัลแต่ว่าพลาดท่าแพ้ไป ตลกร้ายเหมือนกันนะครับคนที่ยิงคนสุดท้ายในยุคของโอเลกุนาโซชาก็คือดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับเป็นนักเตะที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสแล้วลงมานัดสุดท้ายก็ยิงได้โอ้โหก็เป็น ironic นะตลกร้ายในยุคของโซชาครับแล้วก็อำลาทีมไป ส่วนในเรื่องของค่าชดเชยที่ตัวแกจะได้รับนะครับเทเลกราฟครับบอกว่าน่าจะอยู่ราวๆ 7.5 ล้านปอนด์ตามที่คาดเอาไว้นั่นแหละราคาประมาณนั้นนะครับอย่างที่บอกครับว่าคนที่จะมาเข้า รับงานต่อจากโซชาเนี่ยก็จะเป็นฝั่งของไมเคิลคาริกก่อนนะครับผู้ช่วยโค้ชที่ก็ได้ทำงานกับโซชามาตลอดทั้งเส้นทาง 3 ปีที่ผ่านมาและเขาก็จะรับหน้าที่โค้ชชั่วคราวนะครับคุมบังเหียนจนกว่าจะมีการแต่งตั้งใครคนใหม่เข้ามาเรื่องของ time frame เนี่ยเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะยาวจะสั้นจะกี่เกมนะครับก็รอว่าคนใหม่จะมาเมื่อไหร่นั่นแหละ โดยตอนแรกเนี่ยไมค์ฟีแลนเขาจะอำลาทีมไปพร้อมกับโซชาด้วยนะครับตามการรายงานของฟาบริซิโอโรมาโนแต่เหมือนว่าคาริกจะขอให้ฟีแลนเนี่ยอยู่ช่วยงานกันต่อไปก่อนครับรวมไปถึงเคียรันแมคเคนนาเอริกแรมซี่พวกนี้ก็จะยังคงเป็นสตาฟของทีมต่อไปก่อนในช่วงแรกเหมือนเดิมโค้ชใหม่เข้ามาการเปลี่ยนแปลงจะอะไรยังไงค่อยว่ากันอีกทีนะครับซึ่งคาริกกับแมคเคนนาเนี่ยอยู่มาตั้งแต่ยุคของมูรินโญ่แล้วครับแมคเคนนาขึ้นมาจากทีมชุดยูส่วนคาริกก็เป็นนักเตะเก่าตั้งแต่ยุคของฟันเก่านะครับก็จะมีแค่ฟีแลนกับแรมซี่เท่านั้นที่โซชาเป็นคนพาเข้ามาแต่สุดท้ายอยู่กันครบนะครับโซชาจะไปแค่คนเดียวในฐานะกุนซือหัวใหญ่สุด อ่ะคราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวแทนระยะยาวกันบ้างนะครับใครจะเข้ามาแทนที่ของโซชาจะเป็นคนไหนที่เข้ามาในอนาคตต้องบอกว่าตอนนี้ข้อมูลกระจัดกระจายมากครับเพราะว่าแต่ละสื่อในต่างประเทศเขาเล่นข่าวแบบไม่ซ้ำชื่อไม่ซ้ำหน้ากันเลยนะฮะแต่ที่ชัวร์คือแมนยูเริ่มดำเนินขั้นตอนในการหาแล้วแน่นอนก็คาดกันว่าไม่ต้องให้คาริกคุมทีมนานอ่ะก็จะหาเกรด A เข้ามาทดแทนที่อย่างเร็วที่สุด ในมุมของซีเนดีนซีดานครับยังคงเป็นข่าวเหมือนเดิมอันนี้ต้องแจ้งก่อนเป็นข่าวร้ายคือแกยังไม่สนใจที่จะเข้ามารับงานคุมทีมในตอนนี้กลางฤดูกาลนะครับยืนยันโดย2นักข่าวดังของ BBC Sport เลยก็คือกีเยมบาลาเก้นักข่าวดังฝั่งสเปนแล้วก็ฮาวเวิร์ดเนิร์สที่เป็นฝั่งอังกฤษนะครับก็รายงานทำนองเดียวกันซีดานเนี่ยยังมองไปที่งานคุมทีมชาติฝรั่งเศสเป็นหลักนะครับรวมไปถึงงานคุมปารีสแซงต์แชร์กแมงด้วยซึ่งก็เป็นทีมที่เกี่ยวข้องกับเขาในฝั่งของฝรั่งเศสนั่นแหละแล้วเขาจะพิจารณาข้อเสนอจาก2ทีมนั้นก่อนจะมาพิจารณาข้อเสนอจากแมนยูแน่ๆนะครับฉะนั้นซีดานเนี่ยอาจจะต้องปัดตกไปก่อนถ้าจะลุ้นไปลุ้นซัมเมอร์เอาถ้าเกิดเวลามันประจวบเหมาะพอดี เขายังว่างงานอยู่แล้วเอาเข้ามาได้เนี่ยก็อาจจะมีการเสนอเงินก้อนใหญ่ให้ซีดานได้พิจารณานะครับแค่ว่ายากแค่นั้นเองเพราะเขาไม่ได้มีความผูกพันกับสโมสรเรานะทว่าคนที่ดูจะมีโอกาสมากกว่าเพราะต่างก็มีความสนใจซึ่งกันและกันจะเป็นคนนี้ครับมาริซิโอ โปเชตติโนอันนี้มีข่าวกับเราทุกปีอยู่แล้วตัวเขาเองก็เคยอยากจะมาแมนยูด้วยนะครับส่วนเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันรวมถึงบอร์ดบริหารหลายๆคนของแมนยูก็ชื่นชอบพอชเป็นการส่วนตัวนะครับโดยเฉพาะเซอร์เนี่ยชอบมาก วันนี้ชื่อคนจะเยอะหน่อยนะครับในการรายงานเพราะว่ามันจะมีทั้งชื่อนักข่าวแล้วก็ชื่อของกุนซือต่างๆเอาสื่อ The Guardian Telegraph แล้วก็ Goal.com ครับระบุว่ามาริซิโอ โปเชตติโนสนใจที่จะเข้ามารับงานคุมทีมแมนยูนะครับถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยต้องย้ายออกจากปารีสแซงต์แชร์กแมงอีกอย่างสื่อบอกว่าพอชมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยจะสู้ดีกับเลโอนาร์โดผู้ซึ่งเป็นผอ.กีฬาของสโมสรปารีสด้วยทำให้โอกาสของเขาในการย้ายทีมเนี่ยยังมีอยู่นะฮะ แต่ผมว่าปารีสอ่ะไม่น่าจะปล่อยมากลางฤดูกาลนะครับเพราะก่อนหน้านี้เพิ่งจะขยายสัญญาออกไปตอนที่สเปอร์มีข่าวว่าจะปลดมูรินโญ่ครับพอชก็มีข่าวหนักมากๆว่าจะถูกดึงกลับบ้านแต่ตอนนั้นปารีสไม่รอช้าจับต่อสัญญาไปก่อน1ปีครับก็เลยทำให้นั่นแหละน่าจะอยู่กับปารีสต่อไปก่อนจนจบฤดูกาลนะครับไม่น่าจะยอมปล่อยออกมากลางซีซั่นแน่นอนคือเวลามันไม่ค่อยจะสอดประสานกับฝั่งเราสักเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะผ่านมาสักกี่ปีก็ตาม นอกเสียจากว่าอ่ะพอชย้ายมาซีดานเสียบแทนอย่างนั้นอ่ะปารีสก็อาจจะยอมปล่อยเข้ามาให้นะครับแต่ก็ดูแฟนตาซีเกินแหละดูจะยากอยู่นะครับลุยส์เอนริเก้ครับ ก็ยังคงแฮปปี้กับการคุมทีมชาติสเปนและก็กำลังเตรียมงานใหญ่ในการไปบอลโลกฉะนั้นไม่น่ามาแน่นอนครับอันนี้แกพูดเองเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยมีโอกาสได้คุมทีมที่ใหญ่ที่สุดในสเปนแล้วมีนักเตะให้เลือกกว่า 5,000 คนนะครับจะจิ้มใครเข้าทีมชาติสเปนเนี่ยทำได้หมดเลยการจะมาย้ายทีมตอนนี้น่าจะเป็นการไม่ให้เกียรติฝั่งทีมชาติสเปนมากเกินไปก็เลยน่าจะคุมต่อครับไปลุยบอลโลกในปีหน้าที่กาตาร์ ขณะเดียวกันครับสื่ออย่าง Sky Sport และก็ The Times บอกว่าเอริกเทนฮากก็สนใจงานคุมทีมแมนยูเหมือนกันนะครับไม่สนไม่ได้หรอกงานคุมทีมใหญ่ขนาดนี้ Sky Sport เนี่ยบอกว่า 100% interest ครับเทนฮากเนี่ยสนแน่ๆแต่ก็คงจะเป็นเรื่องยากที่จะย้ายเข้ามากลางฤดูกาลโอ้โหเงื่อนไขเดิมเลยเพราะว่าก็ยังมีงานใหญ่กับฝั่งอาร์แจ็กซ์อยู่แล้วก็ลุ้นแชมป์ลีกด้วยนะครับตอนนี้ทิศทางสดใสในการไปสู่แชมป์ลีกกับสโมสรและก็การเข้ารอบ UCL ด้วย ไอ้ 3-4 ชื่อที่ว่าไปเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของคนที่ถูกมองว่าจะเอาเข้ามาเป็นกุนซือระยะยาวนะครับก็คืออยู่แบบหลายๆปีไปเลยสร้างทีมไปพร้อมๆกันครับแต่หลังจากเนี้ยที่ผมจะว่าต่อไปก็จะเป็นคนที่ถูกมองว่าเป็นกุนซือระยะสั้นก็คือเข้ามาคุมทีมจนจบแค่ฤดูกาลนี้เท่านั้นนะครับในมุมของจูเลนโลเปเตกีครับก็มีข่าวว่าโยงกับแมนยูเหมือนกันแต่อันเนี้ยจะเป็นจอร์จเมนเดสเอเย่นส่วนตัวของเขาที่พยายามผลักดันดีลมากกว่านะครับสโมสรน่าจะไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้นอันนี้เป็นดีลที่เซอร์ไพรส์มากๆถ้าเกิดจะเข้ามาจริงๆนะครับคนนี้ก็มีประวัติที่โอเคกับเซบีย่านะครับเพราะว่าเคยคว้าแชมป์ยูโรปาลีกด้วยกันไปแต่อาจจะมีภาพจำที่ล้มเหลวกับเรอัลมาดริดนะครับตอนนั้นไปคุมมาดริดได้แป๊บเดียวก็ถูกปลดออกมา เทเลกราฟบอกว่าราฟ รังนิกก็พยายามจะตีตัวออกห่างจากข่าวลือเกี่ยวกับแมนยูนะครับเพราะว่าเขายังคงโฟกัสกับการทำงานเป็นผู้บริหารที่โลโคโมทีฟมอสโกนะครับกำลังทำงานอย่างสนุกสนานเต็มที่เลยแล้วก็ให้เกียรติสโมสรฝั่งนั้นด้วย และผมก็เชื่อนะว่าบอร์ดบริหารแมนยูน่าจะไม่ได้มองรังนิกเอาไว้เลยนะครับเพราะว่ากลัวว่าจะมางัดกันในอนาคตเพราะว่ารังนิกเป็นคนที่ต้องการอำนาจเบ็ดเสร็จในการบริหารทุกอย่างนะครับก็เลยคิดว่าบอร์ดน่าจะไม่สนใจในส่วนของราฟรังนิกนะครับ ส่วนโลลองบลองครับอันนี้อดีตนักเตะของเราเองแล้วก็ดูน่าลุ้นด้วยนะครับเพราะว่าเทเลกราฟบอกโลลองบลองเนี่ยมีความสนใจในการย้ายมาคุมทีมแมนยูชั่วคราวเหมือนกันแล้วโปรไฟล์ก็ดีนะครับคว้าแชมป์ในฝรั่งเศสมาแล้วนับไม่ถ้วนครับกับบอร์โดสและก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงแต่งานยากคือเขาไม่ได้ว่างงานอยู่ครับเขาก็กำลังทำงานอยู่นี่แหละกับอัลรายานในลีกกาตาร์นะฮะก็กำลังลุ้นอันดับหัวตารางอยู่ถ้าเกิดจะเอาจริงๆเนี่ยต้องโชว์ skill ในการเจรจาหน่อยครับสำหรับบอร์ดบริหารของฝั่งเราถ้าเทียบกันการเจรจากับอัลรายานผมว่าน่าจะง่ายกว่าการไปพูดคุยกับพวกอาแจ็กซ์หรือว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามนี่แหละบอร์ดจะได้เรื่องไหมก็คือตอนนี้แหละครับจะเก่งขนาดไหนในการเจรจากุนซือคนใหม่ต้องใช้ power ตัวเองนิดนึงนะก็มารอดูกันครับว่าจะเป็นใครที่เข้ามาทดแทนแต่ตอนนี้เบื้องต้นไมเคิลคาริกและอาจจะมีดาร์เรนเฟลเชอร์ในการช่วยๆกันในการพาทีมลุยนัดหน้ากับ บียาร์เรอัลนะครับโอเคนี่คือทั้งหมดของกันโตน่าล่าข่าวแมนยูครับก่อนจะจากกันไปฝากสปอนเซอร์ด้วย LINE แอดอันนี้นะครับถ้าเกิดสนใจก็แอดเข้าไปได้รวมไปถึงกระเบนเหน็บและก็ยาธาตุจอมทองนั่นเองรวมไปถึงอินส์ด้วยครับมากกว่าเสื้อยืดธรรมดาต้องอินส์ราคาพิเศษ129 บาทต่อ1ตัวใช้โค้ดกันโตน่าลุ้นรับเสื้อโรนัลโดของแท้ด้วยนะครับไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเราไปยำกันต่อใน siamsport halftime ช่วงนี้กันโตน่าไปแล้วสวัสดีครับ